รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
อย่าปล่อยให้ชีวิตของเรา พยายามทำให้คนอื่นมีความสุข ซึ่งมันจะไม่รักษาความสัมพันธ์ของคุณถ้าคุณไม่ยอมให้มันควบคุมคุณ เราทุกคนก็เคยเจ็บปวด ไม่มีใครที่ไม่เคยเจ็บปวด คุณรู้เรื่องของฉันดีฉันถูกพ่อของฉันล่วงละเมิด ฉันลองพยายามนึกถึงความทรงจำในวัยเด็กว่ามันเป็นยังไง แต่ฉันก็ต้องมาแปลกใจเพราะสิ่งแรกที่ฉันจำได้ก็คือความรู้สึกกลัวที่ฉันมีให้กับพ่อ เขาเป็นคนใจร้าย ใจร้ายมากๆและ เขาก็มีวิญญาณแห่งตัณหา ที่ไม่ใช่แค่ส่งผลกระทบกับฉันเท่านั้นแต่ กับใครก็ตามที่อยู่รอบๆตัวเขา วันนี้ฉันไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องนี้หลังจากที่พ่อของฉันทำร้ายฉันทุกอย่างแล้ว ชีวิตของฉันก็เละเทะมาก เขาควบคุมฉันด้วยความกลัว ความกลัวอย่างเดียว ฉันกลัวเขามากๆแล้วฉันก็ได้ไปบอกคน 2-3 คน ลุงกับป้า และคนอื่นๆในครอบครัว แต่พวกเขาไม่อยากจะยุ่ง และฉันจำได้ว่า ในเมื่อไม่มีใครอยากจะช่วยฉัน ฉันต้องเอาตัวรอดเองให้ได้ แต่ฟังนะ แต่ฉันพูดกับตัวเองว่าทันทีที่ฉันอายุ 18 และเรียนจบม.ปลายแล้ว ฉันจะย้ายออกจากบ้านจะย้ายออกไปจากที่นี่ จะออกไปหางานทำเองและฉันจะดูแลตัวเองและฉันจะไม่มีวันที่จะขอความช่วยเหลือจากใครทั้งนั้น และเมื่อเวลาผ่านไปฉันต้องมานั่งแก้ไขในสิ่งที่ฉันได้สัญญาบางอย่างไว้กับตัวเอง แต่ ฉันตัดสินใจว่า ฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้ มาค่ะ คุณจะผ่านอะไรไปไม่ได้ถ้าคุณไม่ตัดสินใจว่าคุณจะทำให้ได้ คุณต้องตัดสินใจ หยุดพูดประโยคนี้ว่าฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันทำไม่ได้มันยากเกินไปฉันทำไม่ได้ฉันทนไม่ได้แล้วแค่วันเดียวก็ทนไม่ได้แล้ว พระเจ้าจะไม่มีวันให้เราต้องรับอะไรที่เกินกำลังของเราแต่ทุกๆการทดลองพระองค์จะทรงจัดเตรียมทางออกให้เราเสมอ เป็นทางออกที่ปลอดภัยเสมอให้กับคุณ ฉันไม่รู้ว่าคุณแต่ละคนกำลังผ่านอะไรอยู่แต่ฉันรู้ดีว่าอาจจะมีบางคนในที่ประชุมนี้ที่มีบางอย่างที่ไม่ดีที่กำลังเกิดขึ้น ในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นลูกๆของคุณที่กำลังมีปัญหาหรือเป็นปัญหาชีวิตแต่งงานของคุณที่กำลังมีปัญหาอยู่หรืออาจจะเป็นเรื่องในอดีตที่คุณไม่เคยจัดการกับมัน และแน่นอนเมื่อคุณคิดถึงสิ่งเหล่านี้ ที่คุณจะต้องผ่านและ เผชิญหน้ากับปัญหาเหล่านั้นและจัดการกับมันมันอาจจะเป็นอะไรที่ยากและอาจจะเป็นเหมือน คุณอยากจะอยู่กับความเจ็บปวดแบบนี้ไปตลอดหรือว่าคุณอยากจะแก้ไขให้มันดีขึ้น เอาล่ะฉันมี บางอย่างที่อยากจะแบ่งปันที่ฉันคิดว่ามันสำคัญมากๆหนึ่งในนั้นก็คือ เราควรเริ่มที่จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องระหว่างที่เรากำลังอยู่ในความเจ็บปวด ฉันจะหยุดอยู่ตรงนี้และให้คุณใคร่ครวญดู ใครเป็นคนบอกว่าคุณต้องรู้สึกอยากทำอะไรที่ถูกต้องก่อนถึงจะทำ มีกี่คนที่อยู่ที่นี่ หรือที่ดูผ่านโทรทัศน์ที่กำลังโกรธคนอื่นอยู่และไม่ยอมให้อภัยเขา เพราะเขาไม่รู้สึกอยากทำ แต่จอยซ์คุณไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรกับฉันบ้างมันไม่เกี่ยว ฉันไม่ได้บอกว่ามันไม่เกี่ยวเพราะว่าฉันไม่สนนะ แต่พระเจ้าบอกว่าให้เรายกโทษ มารซาตานจะมีพื้นที่มากขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อที่ไม่ยอมให้อภัยมากกว่าสิ่งใดทั้งหมด นั่นเป็นของโปรดของมันเลยล่ะ ที่มันทำให้คุณโมโหใครสักคนได้และสร้างความแตกแยกระหว่างคุณ ความแตกแยกระหว่างประเทศระหว่างเชื้อชาติระหว่างคู่สามีภรรยาหรือระหว่างพี่น้องมันต้องการที่จะแยกเราเพื่อที่เราจะไม่มีพลังอำนาจ และเราแต่ละคนต้องตัดสินใจในวันนี้ว่าเราจะไม่อยู่ในความโกรธไม่ว่ากับใครทั้งนั้น ซึ่งฉันก็คงจะพูดเรื่องนี้ในทุกๆการเทศนาของฉันและก็คงทำต่อไปเรื่อยๆเพราะฉันไม่ได้ล้อเล่นเวลาที่ฉันบอกว่านี่เป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่น่ากังวลในคริสตจักร คนที่โกรธ และไม่ยอมยกโทษ และคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึก คุณรู้ไหมความรักไม่ใช่ความรู้สึก มันเป็นการตัดสินใจที่เราจะเลือกปฏิบัติกับใครสักคน และการให้อภัยนั้นคือ คุณสามารถยกโทษให้คนคนนั้นได้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างก็ตาม ซึ่งคุณอาจจะคิดว่าคุณยังไม่ได้ให้อภัยเขาแต่ความเป็นจริงพระเจ้าแค่ขอให้เราทำในส่วนของเรา คุณอาจจะพูดแบบนี้ว่าพระเจ้าลูกอยากให้อภัยลูกอยากเชื่อฟังพระองค์และลูกยกโทษให้เขาจากนั้นคุณก็เริ่มอธิษฐานเผื่อคนคนนั้นซึ่งพระคัมภีร์บอกให้เราทำ พระองค์ทรงบอกว่าอวยพรเขาและอย่าสาปแช่งและการอวยพรหมายถึงการพูดในสิ่งที่ดีของเขาและการสาปแช่งคือการพูดในสิ่งที่ไม่ดีฉะนั้นคุณต้องเลิกบอกคนอื่นว่าเขาทำอะไรกับคุณบ้าง ใช่ไหมนี่เป็นบทเรียนสั้นๆ และ ถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือ คุณก็ช่วยเขา และ โอ้ ฉันเพิ่งเจอมาเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว พระเจ้าเราต้องลงลึกเรื่องนี้มากแค่ไหนและ ถ้ามีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นกับคนคนนั้น คุณจะแอบรู้สึกดีใจไหม ตั้งใจฟังค่ะพระคัมภีร์บอกว่าความบาปของเรานั้นแย่ยิ่งกว่าสิ่งที่คนอื่นทำกับเรา มีผู้หญิงคนนี้แค่คนเดียวที่ปรบมือให้กับสิ่งดีๆที่ฉันพูดแต่คุณรู้ไหม ฉันเคยทำมาก่อน ก็สมควรแล้วล่ะ ไม่ช้าก็เร็วเธอก็จะได้รับผลของมัน พระคัมภีร์บอกว่า ความบาปของฉัน แย่ยิ่งกว่าสิ่งที่คนอื่นทำกับฉันพระองค์จะไม่ให้เราดิ้นหลุดออกมาง่ายๆไม่ว่าจะแบบไหนเลยใช่ไหม เราต้องอธิษฐานเผื่อเขารักเขาไม่พูดสิ่งไม่ดีเกี่ยวกับเขาช่วยเขาเวลาที่เขามีปัญหาและอย่าซ้ำเติมเขา ฉันจะบอกอะไรให้ดาวิดมีวิธีการตอบสนองต่างออกไปจากเราเขาบอกว่าพระเจ้าขอให้ฟันศัตรูนั้นแตกในปากของเขา คุณต้องลองไปดูในสิ่งต่างๆที่ดาวิดพูดเกี่ยวกับศัตรูของเขา ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพระธรรมสดุดีกับมัทธิวนะแต่ฉันรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นคือพระเยซูลงมาไงล่ะ เห็นไหมว่าพระองค์ทรงสอนด้วยคำสอนที่แตกต่างออกไป จงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิดของเจ้าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง สองสิ่งที่พระเจ้าขอจากเราเชื่อและรัก เชื่อในพระองค์และรักผู้คน ถ้าเราทำได้ เราก็ไม่ต้องกังวลกับอะไรเลย ฉะนั้นเรามีทางเลือกแค่3ทางคุณสามารถเลือกได้ในวันนี้ว่าคุณอยากจะเลือกอันไหนจะบากบั่นสู้ผ่านความเจ็บปวดในตอนนี้และเริ่มทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณควรทำถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกชอบหรือไม่ก็ตาม หรือคุณจะบากบั่นสู้ผ่านความเจ็บปวดทีหลังและเป็นทุกข์จนกว่าวันนั้นจะมาถึง หรือคุณจะอยู่กับความเจ็บปวดนั้นตลอดไป นี่เป็นบทเรียนหนึ่งที่เราจะเจ็บปวดก่อนแล้วก็ฮาเลลูยาทีหลัง มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยบอกกับฉัน หลังจากที่ฉันเทศในเรื่องที่คล้ายๆกันนี้เธอบอกว่า คำสอนของคุณวันนี้ในแต่ละคำที่คุณพูดออกมามันทำให้ฉันร้อง โอ๊ย โอ๊ย แต่เธอบอกว่าฉันรู้หลังจากนั้นอีก1 ปีฉันสามารถพูดได้ว่าฮาเลลูยาฮาเลลูยา มีกี่คนที่คุณสามารถทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอยากทำหรือไม่ก็ตาม <laughs> โอ้นี่มันตลกดี คงมีประมาณ10คนที่ยกมือขึ้นอย่างมั่นใจ 2-3 คนก็ยกมือประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็ประมาณว่าไม่มั่นใจ คุณเข้าใจที่ฉันพูดไหม คุณสามารถทำสิ่งที่ถูกต้องได้ไม่ว่าคุณจะรู้สึกชอบหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่ฉันเคยทำคือเวลาที่เดฟทำให้ฉันโมโห ฉันก็จะสร้างกำแพงขึ้นมา แล้วฉันก็จะไม่ยอมคุยกับเขา คุณจะไม่ทำให้ฉันต้องเจ็บอีก มีใครทำแบบนี้บ้าง แต่ตอนนี้ ทันทีที่กำแพงกำลังสร้างได้ครึ่งทาง พระเจ้าก็บอกให้ฉันเอามันลง แล้วพระองค์ก็ทำให้ฉันคุยกับเขา คุณอาจจะบอกว่าแล้วพระเจ้าบอกให้คุณทำยังไง พระเจ้าไม่ได้บังคับฉันหรอกแต่ฉันรักพระเจ้า และฉันอยากทำในสิ่งที่พระองค์อยากให้ฉันทำ อาเมนไหม พระเยซูบอกว่าถ้าท่านรักเราท่านก็จะเชื่อฟังเรา คุณได้ยินไหม พระเยซูบอกว่าถ้าท่านรักเราท่านก็จะเชื่อฟังเรา พระองค์ไม่ได้บอกว่าถ้าคุณรู้สึกชอบ แต่บอกว่าถ้าท่านรักเราท่านก็จะเชื่อฟังเรา พระองค์ไม่ได้บอกว่าถ้าท่านเชื่อฟังเรา เราก็จะรักท่าน พระองค์ทรงเลือกเราแล้วที่จะรักเรา ในขณะที่เรายังอยู่ในความบาป และเราควรตอบสนองในของขวัญที่พิเศษที่พระองค์ทรงประทานให้ ด้วยการดำเนินชีวิตในการเชื่อฟัง ไม่ว่ามันจะรู้สึกดีหรือไม่ก็ตาม อาเมนไหม คุณต้องมีความคิดที่ถูกต้อง คุณต้องจัดระเบียบความคิดใหม่ ทำไมไม่เริ่มจากตรงนี้ก่อน เริ่มจัดระเบียบความคิดใหม่ในวันนี้ ฉันจะไม่ดำเนินชีวิตตามความรู้สึกอีกแล้ว ฉันจะดำเนินชีวิตตรงข้ามกับความรู้สึกของฉัน ฉันมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า การใช้ชีวิตเหนือความรู้สึก จริงๆแล้วฉันมีหนังสือดีๆอยู่หลายเล่ม เพราะฉันมีปัญหาเกือบจะทุกเรื่องที่คุณจะคิดได้ ฉันคิดว่าเดฟได้แต่งงานกับผู้หญิงประมาณ20คนได้ เพราะว่าฉันจะเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิดและเขาก็จะได้ภรรยาใหม่ และฉันก็เปลี่ยนขึ้นไปอีก เขาก็มีภรรยาใหม่อีก ตอนนี้เขาก็มีภรรยาที่ดีมากๆ เห็นไหมเขานั่งอยู่ตรงนี้เขาหันไปหาเพนนีแล้วพูดว่านี่จอยกำลังพูดอะไรอยู่ และฉันก็พูดผ่านไมโครโฟน หูเขาไม่มีปัญหาแต่ฉันเองแหละที่พูดไม่รู้เรื่อง จดจ่อความคิดให้อยู่กับสิ่งที่อยู่เบื้องบน อยู่กับสิ่งที่ถูกต้อง เลิกจับผิดทุกอย่างที่ไม่ดีในลูกของคุณแต่ให้มองหาข้อดีของเขา 2-3 อย่าง จำได้ไหมคุณเองที่อยากมีเขา หยุดคิดสิ่งที่ไม่ดีทุกอย่างกับคนที่คุณแต่งงานด้วยคุณเป็นคนขอให้พระเจ้าประทานใครสักคนให้กับคุณ แล้วคุณก็ได้ รู้อะไรไหมถ้าคุณไม่อยากได้เขาจริงๆก็คงจะมีผู้หญิงหรือผู้ชายที่กำลังเหงาและยินดีที่จะเข้ามาช่วยคุณ จดจ่อในสิ่งที่ดี จดจ่อความคิดของคุณและให้มันจดจ่ออยู่ในสิ่งที่อยู่เบื้องบน เอาล่ะเราจะมาดูในพระคำตอนหนึ่งที่ค่อนข้างขม วันนี้เป็นวันแห่งพระคำที่ขม1 เปโตรบทที่4ข้อ1และ2ดังนั้นโดยเหตุที่พระคริสต์ได้ทรงทนทุกข์ ทางพระกาย ฉันอยากให้พระคัมภีร์ขึ้นจอก่อนแล้วเราค่อยดูตามไปด้วยกัน1 เปโตรบทที่4ข้อ1และข้อ2 1 เปโตรบทที่4ข้อ1และข้อ2ยังไม่ขึ้นมาเลย โอเคมาละ ดังนั้นโดยเหตุที่พระคริสต์ได้ทรงทนทุกข์ทางพระกายแล้ว ก็จงติดอาวุธตัวเองโดยมีความคิดเดียวกัน กับพระองค์ อดทนในความยากลำบากแทนที่จะออกจากน้ำพระทัย เพราะว่าผู้ที่ทนทุกข์ทางกาย ซึ่งก็หมายถึงตายต่อตัวเองฉันไม่ได้กำลังพูดถึง ฉันไม่ได้พูดถึง หายนะหรือภัยวิบัติ แต่คือการที่เรายอมตายต่อตัวเอง พระองค์บอกว่าทรงตั้งใจแล้ว เห็นไหมว่ามันสำคัญที่เราจะตั้งใจ ใช้เวลาพูดกับตัวเอง เหมือนกับไม้และเพนนี ได้บินมาล่วงหน้าก่อนเรา พวกเขาจัดการเรื่องโรงแรม และจัดการเรื่องต่างๆให้พร้อม เพื่อที่เราจะไม่ต้องกังวลเมื่อเราไปถึงฉะนั้นฉันมักจะถามเพนนีตลอดว่า โรงแรมเป็นยังไงบ้าง แล้วเธอก็เงียบไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะตอบว่าก็กว้างดี โอ้ไม่นะ แล้วเป็นยังไงอีก เธอก็บอกว่า ก็สไตล์รัสติก แค่นี้ฉันก็รู้แล้วว่ามีปัญหา ฉะนั้นฉันก็จะอธิษฐานก่อนที่จะไปถึงที่นั่นว่าพระเจ้า ขอทรงช่วยไม่ให้ลูกบ่น ไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในห้องนั้นเพราะลูก กำลังตื่นเต้นที่จะได้ไปที่นั่นและได้ทำสิ่งนี้ อาเมนไหม ฉันจดจ่อความคิดก่อนที่จะไปถึงโรงแรมว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้อะไรมาทำให้ฉันไม่มีความสุข อาเมนไหม คุณสามารถพูดออกมาในตอนเช้าว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครหรืออะไรก็ตามมาทำให้ฉันอารมณ์เสียในวันนี้ เพราะความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของฉัน คำสอนนี้กำลังช่วยใครบ้าง อดทนในความลำบากแทนที่จะออกจากน้ำพระทัย เพราะว่าผู้ที่ทนทุกข์ทางกายที่มีความคิดเหมือนพระคริสต์ ก็ตั้งใจที่จะไม่เกี่ยวข้องกับบาปอีกต่อไป เลิกทำตามความต้องการของตนและโลกและทำให้พระเจ้าพอพระทัย เพื่อจะไม่ดำเนินชีวิตที่เหลืออยู่ในโลก ตามตัณหาของมนุษย์แต่ตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ได้อดทนต่อการถูกตรึงบนไม้กางเขน เพื่อความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ และนี่คือสิ่งที่ฉันกำลังเสนอให้เราทุกคนทำแบบเดียวกันที่เราจะอดทน ต่อสิ่งเหล่านี้เพื่อรางวัล ที่มีไว้ สำหรับคนที่ยินดีจ่ายราคา เพื่อที่จะเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณที่เขาจะสามารถเป็นคนที่พระเจ้าใช้ได้ เป็นภาชนะที่เจ้านายใช้ได้ อาเมนไหม คุณเข้าใจที่ฉันพูดไหม ถึงเวลาที่เราจะต้องเอาจุกนมออก ขวดนมของเรา เดฟกับฉันมีหลานอายุ3 ขวบครึ่งเขาอายุน้อยที่สุดในบรรดาหลาน12 คนของเรา และเขาก็ พูดกับพ่อแม่ของเขาว่าผมไม่ชอบเวลาแม่บอกว่าไม่ ฉันคิดว่าก็ดีที่อย่างน้อยเขาก็กล้าที่จะบอกความรู้สึกออกมา ผมไม่ชอบเวลาแม่ห้าม แล้วเขาก็ได้พูดเหมือนสิ่งที่พ่อแม่ ได้พูดกับเขา เขาบอกว่าแม่ต้องมีความอดทนกับผมหน่อย หรือไม่ก็แม่ทำตัวไม่น่ารักเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาเคยพูดกับลูกว่าลูกทำตัวไม่น่ารัก มันก็เป็นอะไรที่น่ารักนะสำหรับเด็กอายุ3 ขวบครึ่ง แล้วสำหรับคนอายุ50ล่ะ มันไม่น่ารักเลยถ้าคุณไปโบสถ์มา15 ปีแล้ว ฉันคิดว่าฉันคงต้องมาเยี่ยมคุณที่นี่บ่อยๆขอคิดก่อนนะว่าจะไปต่อยังไงดี คุณรู้ไหม คือแค่รายการของความรู้สึกประเภทต่างๆของเรา ที่เราควรดำเนินชีวิตในทางตรงกันข้าม แล้ว ความรู้สึกนี้ล่ะ ฉันต้องเอาใจคนอื่นและทำให้คนอื่นมีความสุขตลอดเวลามีใครเบื่อที่จะต้องคอยเอาใจคนอื่นไหม อย่าปล่อยให้ชีวิตของเรา พยายามทำให้คนอื่นมีความสุข ซึ่งมันจะไม่รักษาความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าคุณไม่ยอมให้มันควบคุมคุณ อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นเวลาที่คุณลุกขึ้นมาต่อต้านเขาก็คงไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณอีก ก็เขาก็ไม่ได้สนใจคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าความสัมพันธ์ของเขาที่มีกับคุณ คือการบังคับคุณทุกอย่าง ความรักไม่ใช่การบังคับผู้คน พระเจ้าไม่เคยบังคับใคร ทุกคนต้องมีเสรีภาพ และมันไม่ใช่แค่นั้น คุณจะพลาดเป้าหมายของคุณถ้าคุณเสียเวลาคอยเอาใจคนอื่น อาเมนไหมกาลาเทียบทที่1ข้อ10อาจารย์เปาโลได้บอกว่าบัดนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์หรือจากพระเจ้า ข้าพเจ้าอุตส่าห์เอาใจมนุษย์หรือถ้าข้าพเจ้ากำลังเอาใจมนุษย์อยู่ ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ทาสของพระเยซูคริสต์ ท่านบอกว่าท่านคงจะหลุดจากเป้าหมายในการทรงเรียก ถ้าเขายังพยายามเอาใจมนุษย์อยู่ แล้วทำไม ไม่ลองใช้ชีวิตที่ตรงข้ามกับความรู้สึกเจ็บปวดจากความไม่เข้าใจกัน รู้ไหมว่าสำหรับฉันนั่นเป็นสิ่งที่ยากมาก ที่คุณพยายามทำทุกอย่างที่คุณสามารถทำได้แล้ว แต่คนก็ยังไม่เข้าใจคุณอยู่ดี หรือคิดในสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ใช่เรื่องจริง หรือพูดเกี่ยวกับคุณ ในสิ่งที่ไม่จริง รู้ไหมเราสามารถตัดสินความบาปได้แต่เราไม่ควรที่จะไปตัดสินความบาปของคนอื่นเพราะเราไม่รู้ใจเขา และโมเสส มีข้อพระคัมภีร์ ที่บอกว่าเขาคาดหวังว่าพี่น้องของเขาจะเข้าใจว่า เขานั้นได้ถูกเรียกให้นำคนอิสราเอลแต่พวกเขาก็ไม่เข้าใจ รู้ไหมฉันก็เริ่มลองคิดและเวลาที่พระเจ้าได้เรียกให้ฉันมาเทศนา ฉันรู้สึก จักจี้และมีความสุขมาก และฉันคิดว่าทุกคนก็จะมีความสุขกับฉันด้วย แต่รู้ไหมเขาไม่มีความสุขเลย เขามีเรื่องมากมายที่จะบอกกับฉันว่าทำไมฉันถึงทำไม่สำเร็จ สิ่งแรกที่ฉันได้ยินก็คือฉันเป็นผู้หญิง แต่รู้อะไรไหม ฉันก็พูดอย่างเดียวกันกับพระเจ้าด้วย ฉันบอกว่าพระองค์รู้ว่าลูกเป็นผู้หญิง คุณคิดว่าพระเจ้าไม่รู้เหรอ ไม่รู้สิบางทีพระเจ้าอาจจะอยากยกหน้าที่นี้ให้กับผู้ชายก็ได้ถ้าพระองค์ทรงหาคนทำได้ฉันก็ไม่รู้ ตลอด 45 ปีมานี้ฉันก็ทำแต่งานแต่ฉันก็มีความสุขกับมัน ฉันทนไม่ได้ที่ต้องเสียเวลาชีวิตไป และรู้ไหมถ้าพรุ่งนี้พระเยซูมารับฉันกลับบ้านฉันก็ได้ใช้ชีวิตของฉันและช่วยคนมาเยอะแล้ว ฉันจะบอกคุณว่าฉันจะไม่ตายไปกับความรู้สึกที่เสียใจ อาเมนไหม แต่คนอื่นไม่เข้าใจฉัน เราเสียเพื่อนไปเราถูกขอให้ย้ายออกจากคริสตจักรและนั่นมันก็เจ็บปวดมาก มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก แต่ตอนนี้ฉันก็ได้อยู่อีกด้านหนึ่งของมัน และฉันก็มีเพื่อนใหม่จำนวนหนึ่งแล้ว อย่างน้อยก็มีเพื่อนกลุ่มเล็กๆ ขอบคุณมากค่ะ เห็นไหมพระคัมภีร์บอกเรา หลายต่อหลายครั้งว่าพระเจ้า เป็นผู้ประทานบำเหน็จ